ของงานบุญค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของคุณภาพน้ำที่ตอนนี้ประชาชนในภาคเหนือตอนบนของเราก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ยังเป็นห่วงค่ะพาไปดูกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งเชียงใหม่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหน่วยเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมพื้นที่ชุมชนลุ่มน้ำกกจังหวัดเชียงรายค่ะ
อืม ค่ะ
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมออกหน่วยเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมในชุมชนบริเวณลุ่มน้ำกกจังหวัดเชียงรายเพื่อเฝ้าติดตามคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิดพร้อมสื่อสารสร้างความเข้าใจและให้บริการประชาชนเชิงรุกในพื้นที่โดยมีการออกหน่วยลงพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองเชียงรายเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งดอยหลวงและอำเภอแม่จันเก็บตัวอย่างน้ำจากแหล่งน้ำกินน้ำใช้รวมถึงน้ำประปาของประชาชนเพื่อวิเคราะห์คุณภาพน้ำแบบทันทีซึ่งที่ผ่านมาค่ะพบว่าคุณภาพน้ำในแม่น้ำสาขาและน้ำอุปโภคบริโภคยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแต่ในส่วนของน้ำกกยังต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ
ทั้งนี้มีการจัดนิทรรศการและกิจกรรมให้ความรู้ รับฟังปัญหาและข้อแนะนำกับประชาชน เพื่อสร้างความตระหนักรู้และสื่อสารสร้างความเข้าใจ กรณีสารปนเปื้อนเกินมาตรฐานในแม่น้ำกก ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมเฝ้าระวังและรายงานปัญหา เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษจากต้นทาง ซึ่งจะมีการดำเนินการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งนำผลการตรวจวิเคราะห์เชิงวิชาการ ไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ ประชาชนก็สามารถติดตามสถานการณ์ข่าว